สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้นะคะได้ท่ามาจากโค้ชแล้วค่ะ เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ วันนี้พร้อมไหมคะทุกคนที่จะออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ ยุคโควิดแบบนี้นะคะ สุขภาพต้องแข็งแรงมาก่อนนะคะสองวันเล่นทีสามวันเล่นครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่สามารถเล่นได้ทุกวัน แต่ร่างกายก็ควรที่จะได้พักบ้างนะคะ ถ้าเราโหมออกกำลังกายเยอะๆ แทนที่จะได้สุขภาพที่แข็งแรงมาแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยล้าและป่วยได้อ่า พร้อมไหมคะทุกคน ถ้าพร้อมไปข้างนอกเลยค่ะ อ่ะเอามือถือไปด้วยสิ เออ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ไต่ชวนทุกคนออกกำลังกายนะคะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำได้ถึงตามเซตที่ต่ายบอกนะคะ เราก็จะได้พลังกลับมาหาเราแน่นอนนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเลยที่สำคัญนะ ช่วยให้เราห่างไกลจากโควิดได้ด้วย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะไปด้วยกันกับการออกกำลังกายของต่ายค่ะ คลิปหน้านะคะโค้ชจะให้ท่าอะไรมานะคะ จะมาชวนทุกคนเล่นอีกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้พลังกลับไปนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บาย